การลบจำนวนเต็ม เราต้องรู้จักสิ่งหนึ่งก่อนที่เรียกว่าจำนวนตรงข้ามจำนวนตรงข้าม จำนวนตรงข้ามคืออะไร opposite number
ก็คือตัวจำนวนที่ห่างกันสองระยะทางเท่ากับเลขตัวนั้น
ถ้าตัวนั้นเป็น-6จำนวนตรงข้ามของมันคืออะไร6ถ้าตัวนั้นเป็น7จำนวนตรงข้ามของมันคือ-7นึกถึงเส้นจำนวนเนาะห่างเท่ากันคำว่าระยะห่างเท่ากันนี่เหมือน absolute เลยปะ เหมือนไหม ระยะห่างที่เท่ากันก็คือตัวค่า absolute เนาะ เพราะนั้นจำนวนตรงข้ามเราจะบอกว่าถ้า a บวกด้วยลบ a จะเท่ากับ0แล้วก็ลบ a บวก a เท่ากับ0เนาะตัวเนี้ย จำนวนตรงข้ามบวกกัน ต้องได้อะไร0เนาะและจำนวนตรงข้ามจะมีเพียงจำนวนเดียวด้วยเท่านั้น ย้ำว่ามีแค่จำนวนเดียวนะ รวมไปถึงการลบเราสามารถเขียนในรูปของการบวกได้ ได้ยังไงตามกรอบสีแดงเลยก็คือ a ลบ b จะเท่ากับอะไรเอ่ย a บวกด้วยลบ b เพราะฉะนั้นแสดงว่าการลบต่างอะไรกับการบวกไหม ไม่ต่าง
แค่ใส่เครื่องหมายแค่ บวกเลขจำนวนตรงข้าม
มันไม่ได้ต่างอะไรกันแสดงว่าเวลาคิดได้เราคิดจากหลักการบวกได้ปะ ก็ได้ เพียงแค่ว่ามันมาจากการที่เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบมาเจอกันแล้วมันกลายเป็นเครื่องหมายลบนั่นเอง นั่นคือหลักการของมัน เนี่ยเครื่องหมายชนกันแบบเนี้ยเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบมาชนกันกลายเป็นเครื่องหมายลบแต่ถ้าเครื่องหมายลบชนเครื่องหมายลบจะกลายเป็น บวกอ่ะซึ่งการลบแบ่งออกเป็น4กรณี กรณีแรกถ้าเอาเลขมาลบกันธรรมดา หมายถึงเอาจำนวนเต็มบวกมาลบกันอะ ถ้าเป็นตัว bullet แรกที่ไม่ห่วงเลขมากลบเลขน้อยยังไงก็ได้ค่าบวกถูกไหม แต่ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเป็นไงก็แค่ติดลบ ตัวเลขมาลบกันแล้วติดลบแค่นั้นเลย กรณีแรกเคลียร์ไหม เคลียร์กรณีที่สอง เอาเลข ลบกับลบมาเจอกันพี่ถามว่า ถ้าพี่เขียนเป็นแยกการบวกอะมันเป็นไง-7 -2ถ้าเขียนในรูปของการบวกมันคืออะไรนะ
บอกครับ
-7บวกกับ-2มันก็คือหลักการเอาจำนวนลบกับจำนวนลบมาเจอจำนวนลบบวกด้วยจำนวนลบถูกปะ มันก็ได้เท่าไหร่-9แสดงว่าเป็นไงถ้าเราเจอแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่เครื่องหมายลบแล้วเอาตัวเลขมา บวกกัน จริงๆแล้วตัวเนี้ยเห็นในขั้นตอนตรงนี้ปะ เดี๋ยวจะเรียนเรื่องสมบัติแจกแจงตอนท้ายเรื่องแบบเนี้ย สมบัติแจกแจงมันคือการแจกเครื่องหมายลบเข้าไปอ่ะ มันก็กลายเป็นลบ7แล้วก็ลบ2เพราะว่าลบเจอบวกได้ เครื่องหมายลบเจอเครื่องหมายบวกได้เครื่องหมายลบเนาะ เหมือนกันอย่างอันนี้ลบ2ลบ5ถ้าเราแยกเป็นการบวกก็คืออะไรลบ2บวกลบ5มันก็มีค่าเท่ากับลบ7ก็ที่เราทำไงจำนวนลบบวกกัน ก็ใส่เครื่องหมายลบแต่เอาตัวเลขมา บวกกันแค่นั้นเองเนาะ กรณีที่3เอาจำนวนใดก็ตามไปลบกับ0ก็ได้ค่าเดิม3ลบ0ก็ได้3 0ลบ6อ่ะ ก็ได้ลบ6ทำไมมันถึงได้ลบ6มันก็คือ0บวกด้วยลบ6อ่ะนึกออกอย่าง มันก็เลยได้ ลบ6ต่อมาในกรณีที่4ถ้าเป็นเครื่องหมายลบเจอเครื่องหมายลบเราก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกอย่างอันนี้4ลบด้วยลบ5ลบเจอลบกลายเป็น บวกก็จะกลายเป็น4บวก5เท่ากับ9หรืออย่างอันนี้ลบ5ลบด้วยลบ7ก็จะกลายเป็นอะไร ลบ5บวก7ได้เท่ากับ2อ่ะในเมื่อมันง่ายทำแบบฝึกหัดกันเถอะ อ้าว13ลบ16ได้ ลบ3เนาะเลขน้อยลบเลขมากในคำตอบออกมาต้อง เลขน้อยลบเลขมากนะ เลขน้อยลบเลขมากคำตอบต้องติดลบ ลบ14ลบ0ได้ ลบ14 0ลบกับลบ74ถ้าเราเขียนเป็นขั้นตอนเนาะลบเจอลบกลายเป็น บวกก็กลายเป็น0บวก74ได้74ลบ20ลบ20ลบ4 4 10คิดง่ายๆมันคือจำนวนลบและบวกจำนวนลบลงไปอีกอะ ค่ามันก็ต้องเป็นไงมากขึ้น ค่ามันน้อยลงแต่เป็นเลขลบที่ทำไมนะ มากขึ้นถูกปะ ต่อมาลบ100ลบ120ลบ220หนูตรงกลางตามทันไหม ทันใช่ไหมหลังสูตร ทันจริงเปล่า ถ้าจริงข้อ6ตอบ
เอาเลย
120 120มาจากอะไรเนี่ย ลบเจอลบไปบวกก็คือ20บวก100ก็จะเท่ากับ120